ข้าวราดแกงก็มีเปื่อยเอ็นก็มี แต่วันนี้เราจะเป็นทะเลนี่ อันนี้ เส้นแบนครับผม กุ้งนี่สดมากๆ อร่อยต้องซ้ำครับผม ร้านลมโชยเปิดกี่ปีแล้วครับ
40 ปีแล้วค่ะ
มาอีกช้ากุ้งนี่แกะถึงหางนี่บะหมี่เส้นแบนอย่างเดียวแล้วครับผม เส้นก็นุ่ม วัตถุดิบเกรด A ใส่ใจในการทำอ่ะ ปักหมุดไว้ให้ นี่ข้าวราดแกงก็มีนะ ข้าวแกงนี้เปิดแต่เช้าเลยเนาะนะครับข้าวแกงนี้เปิดแต่เช้าเลย โอ้อันนี้หอย หอยครับผมอันนี้หมูทอด พะเนงโอ้ ตายแล้วกินไม่หมดแล้วเนี่ย ห่อหมกอะไรครับ
หมูไปซี
ห่อหมกปลาอินทรี ไม่ได้มากิน2 ปีละ ก๋วยเตี๋ยว นี่มีหมดทุกอย่างเลยครับผม เนื้อเปื่อยเอ็นก็มี แต่วันนี้เราจะเป็นทะเลครับผม ว้าวนี่เส้นแบนด้วยนะ นี่เป็น โอ้โหหมี่เส้นแบนครับผมนี่อันนี้ โอ้โห กุ้งเด้งๆนะครับผม ปลาหมึกมาเป็นชิ้นเลยครับ ว้าว เส้นแบนครับผม แล้วก็มีแฮกึนมีเส้นเล็กน้ำครับผมโอ้โห จะกินแบบไม่ปรุงก่อนนะ กลมกล่อมมาก ไม่ปรุงนะครับผม เส้นแบน นุ่ม ละมุนนี่ปลาหมึกนะ ปลาหมึกสดมาก กุ้งครับ กุ้งขาวเนาะ กุ้งนี่ ให้ 3A เลย 3A เลยครับผม อันนี้ผมปรุงน้ำนิดหน่อยนะ ใส่น้ำส้มใส่พริกหน่อยเนาะ ปรุงแล้วยิ่งอร่อยครับผม น้ำซุปเหมือนจะมีกุ้งแห้งน้อยๆอร่อยมาก เนาะ ทีเด็ดเขาคือ ทะเลกุ้งนี่สดมากๆครับผม สดมากๆ ดีกว่าร้านอาหารอร่อยต้องซ้ำครับผมชามที่2ครับผม ขอเป็น เส้นแบนแห้ง ครับผม
ค่ะ ค่ะใส่ถั่ว
ทะเลเหมือนเดิมครับผม
ใส่ถั่วป่นไหมคะ
ไม่ใส่ครับผม ร้านลมโชยเปิดกี่ปีแล้วครับ
เออ เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบ40 ปีแล้วค่ะ
40 กว่าปีแล้วครับผมโอ้โหผมมากินนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่3 รอบ 4 รอบแล้วครับผมมาจากจังหวัดตากนะ
เออ
กุ้งกับปลาหมึกสดมาก
ค่ะ
ครับผม
ก็อยู่ ทะเลฮะติดอยู่ติดทะเลก็สดสด
ครับผม มาอีกชามแล้วครับผมนี่เลยครับผมโอ้โห เป็นยังไง มาเด้งๆครับผม โอ้ย อีกชามหนึ่งนะครับผมอันนี้ขออนุญาตปรุงนะ ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับผมไม่ใส่ถั่วนะร้านนี้ไม่ใส่ซีอิ๊วดำไม่ใส่ถั่ว ว้าว กุ้งนี่แกะถึงหางนี่เลยนะ เนี่ยอันนี้กินได้หมดเลย วันนี้มา บะหมี่เส้นแบนอย่างเดียวแล้วครับผม ไม่อวยนะครับผมแต่ว่า เส้นเหนียวนุ่มน้ำซุป ดีมากดีงาม วัตถุดิบ เกรด A ครับผม สมบูรณ์แบบครับผมคือคุณป้าคุณยายเนี่ย ท่านใส่ใจในการทำอ่ะผมสังเกตแล้วนะ น้ำซุปหอมมาก เส้นก็นุ่ม เผ็ดร้อนครับ สมบูรณ์แบบครับตามท้องเรื่องหมดเกลี้ยง2 ชามครับผม ตามคำขอครับผมคุณป้าบอกว่ามาแล้วต้องชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยครับผม เนื้อเปื่อยเอ็นแก้วเนาะ อีกชามนึงครับผมคุณป้าบอกว่าทีเด็ดของที่นี่นะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วครับผม นี่ครับผมเอ็นแก้วนะครับผม เนื้อเปื่อยนี่ก็เป็นน่องลายนะน่าจะเป็นน่องลายใช่ไหมเนี่ยโอ้โหมีเอ็นด้วย เอ็นแก้วนะว้าวชามที่3แล้วครับผมของผมนะ ต่อด้วยเนื้อนะ รสชาติหอมแต่ว่า น้ำซุปจะคนละแบบกันอันนี้จะเป็นน้ำซุป เนื้อ เอ็นแก้วไม่เละ มีความหยุ่นๆแบบ พอดีอ่ะมันเป็นพอดีของมัน อันนี้ผมยังไม่ปรุงนะ เส้นเล็กครับผม อืม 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 คุณป้าเขาฝีมือมาก ลวกเส้นแบบเห็นไหมเส้นไม่ขาดเห็นไหมเออมันเหนียวนุ่มอ่ะ ไม่ขาดอ่ะเมื่อกี้ อืม อืม อ่ะ นี่คือความเหนียวนุ่มนะ ต้องลวกคนต้องลวกเป็นนะ อืม ผมขอปรุงหน่อยนะครับผม อันนี้กินแบบปรุงมั่งเอาแบบรสชาติแบบชอบใครชอบมัน ผมจะใส่แค่ น้ำส้มกับพริกป่นเฉยๆ ว้าว อืม อืม สรุปว่าก๋วยเตี๋ยวเราชามละ50 บาทเนาะ
ค่ะ
โอ้อร่อยมากเลยครับปริมาณกับคุณภาพนี่เหลือๆครับผม แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้กินอุดหนุนข้าวแกงกันนะวันนี้เราอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวไปก่อน เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับผมเช้า
จริงๆแล้วอ่ะ6:30ก็ขายแล้วค่ะ
6 โมงเช้าเนาะจนถึงบ่าย 2บ่าย 3ครับผม แยกสามย่านนะครับผมเป็นสามแยก ถ้าเรามาจากชลบุรีเนาะขวามือจะไประยองนะครับผมซ้ายมือจะไปจันทบุรีนะ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับผมในแผนที่นะ เยี่ยมแล้วครับผม
<laughs> ขอบคุณ
เก๋ๆเลยร้านนี้ครับผมแนะนำครับผมสุดยอด อร่อยมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
รอบหน้ามาใหม่นะ
<laughs> ขอบคุณ
นี่อยากกินชามนี้คลาสสิกต้องชามนี้ นี่ดูชามน่ะ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งร้านนะครับผมในดวงใจผมเลยนะถ้ามาระยองมาจันทร์ผมจะมาร้านนี้ตลอดนะครับผมและก็แนะนำเพื่อนๆให้มาร้านนี้ด้วยนะครับผมจัดว่าดีงามครับผมร้านลมโชยนะครับผม